อ้าย อ้าย เจ้าเป็นอีหยัง เจ้าเป็นอีหยัง เจ้าหันหน้ามาให้ข่อยเบิ่งดูเฒ่า เจ้าเป็นอีหยัง อ้าย อ้าย เจ้าเป็นอีหยัง เจ้าเป็นอีหยัง เจ้าหันหน้ามาให้ข่อยเบิ่งดูเฒ่า เจ้าเป็นอีหยัง บ่อยากให้เบิ่งดอก เบิ่งแล้วสิว่ากันอีกละ เห็นบ่เนี่ย เฮ็ดคลิปเรียวอะ เป็นอาการนี้เลย ฮะ เอ้า หน้าเจ้าคือเป็นจั่งซี้ล่ะอ้าย ฮะเฒ่า คือตาค้ำตาซ้ำตา คือคนบ่ได้หลับบ่ได้นอนแท้ มันเป็นอีหยัง จั่งว่าเร่ง เร่งอยากผ่านคลิปเรียวโฆษณาเรียวน่ะ ให้มันไวๆ กับโฆษณาสตรีมน่ะ นี่แหละ บ่ค่อยได้หลับ บ่ค่อยได้นอน ซะแล้วบ่เข้าท่าเจ้านะ อดหลับอดนอน ตาซ้ำตาปูดตาโปหมด เจ้าก็ยังบ่ทันได้ผ่านนำเขาอยู่ เทิงโฆษณาสตรีม เทิงโฆษณาเรียว บ่เป็นหยังดอกเฒ่า มันบ่ทันได้ผ่านก็บ่เป็นหยัง เจ้าค่อยๆ เฮ็ดไปเด้อเฒ่าเด้อ ส่งเขามื้อละคลิปสองคลิปสามคลิป คลิปยาวเจ้าก็อย่าลืมเด้อเฒ่า คลิปยาวนี่ล่ะ หม่องมันสิผ่านไว โฆษณาสตรีมน่ะ เจ้าเฮ็ดในคลิปยาวๆ นั่น เจ้าอย่าเฮ็ดแต่คลิปสั้นหลาย มันจั่งสิผ่าน โฆษณาสตรีมเจ้าก็เฮ็ดคัก เฮ็ดให้มันคักคือเฮ็ดเรียวกันนะ มันจั่งสิผ่านพร้อมกัน กฎใหม่เขายังว่าอยู่นั่นเด้ คันผู้ใดผ่านโฆษณาสตรีมแล้วเรียวสิผ่านเลย มาพร้อมกัน บัดที ไคแน่เนาะ อยู่นำกันก็ยังให้กำลังใจกันอยู่เนาะ บัดนี้ก็สิไปเยี่ยมไปยามมันเพื่อนๆ เด้ดิ พวกเพิ่นมาเยี่ยมมายามเจ้าของ เยี่ยมไปยามเขาเจ้าก็ โอ้ ซั่วสิได้กลับ ซั่วสิได้หลับ ซั่วสิได้นอนก็ตี 2 ตี 3 บ่ได้ไปเยี่ยมกันก็เลย จั่งว่า อย่าลืมเด้อพี่น้อง เฮ็ดคลิปลงแล้ว ก็ต้องไปเยี่ยมไปยามกันยามมื้อแลงนั่นนะ ไปเบิ่งคลิปให้กันให้มันจบ สำหรับผู้ใดที่ว่าค่าการเข้าถึงนะ ที่เขาบอกว่าเข้าถึงติดลบขึ้นแดงเนี่ย เฮาจะต้องไปเบิ่งคลิปผู้อื่นนะครับเด้อ เบิ่งคลิปให้จบนะครับ แล้วเฮาจั่งคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์แล้วเฮาจั่งกดแชร์ กดติดตามนะครับ มันจั่งสิถืกระบบเขา เขาจั่งค่อยบ่ปิดการมองเห็นเฮา เห็นบ่ เขาปิดการมองเห็นเฮาเด้นะ เฮาเฮ็ดไปคักๆ นะ อ้าว พี่น้อง บัดนี้ฮู้จักแล้วเด้อสาเหตุอ่ะ หนึ่งละ เบิ่งคลิปกันบ่จบ ฟ้าวหลาย ฟ้าวคอมเมนต์ ฟ้าวกดหัวใจ ฟ้าวหนี ฟ้าวไปหาผู้อื่น มาเยี่ยมกันก็บ่เยี่ยมให้มันสุด นี่ล่ะคือสาเหตุเลยนะครับ ที่ว่าเป็นหยังเขาจั่งปิดกั้นการมองเห็นเฮา มันเลย การมองเห็นนี่มันต้องเข้าถึงเพิ่น เพิ่นเข้าถึงโตนะครับ เฮาจะต้องไปเข้าถึงเพิ่นให้มันถึง เพิ่นก็จั่งสิมาถึงเฮาได้นะครับ คันเฮาเข้าไปพ้อค้างๆ คาๆ มันบ่เด้งเด้ อันเฮาเข้าไปเบิ่งเพิ่นน่ะมันบ่เด้ง บัดอันเฮากดมันก็ยังบ่เด้ง จนกว่าเฮาจะเข้าไปเบิ่งจนมันครบเด้ ครบเวลาของคลิปมัน คลิปมันเฮ็ดไว้นาทีหนึ่งสิ คันเฮาบ่เข้าไปเบิ่งจนกว่ามันสิครบนาที มันก็สิบ่เด้งไปเลย อันที่เฮาคอมเมนต์ กับเฮากดหัวใจกดหยังน่ะนะ เขาสิชะลอไว้เด้ เขาว่า สังเกตเบิ่งนะ มันสิบ่ค่อยเด้งไปก่อน เห็นบ่ ที่ว่าเฮาไปเยี่ยมไปยาม ไปหาหมู่แล้วหมู่เป็นหยังจั่งบ่มาหาคืน นี่ล่ะสาเหตุตัวนี้ล่ะครับ แก้ไขเด้อครับเด้อ ฮู้จักแล้วก็เด้อ อ่ะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนเด้อครับเด้อ ให้มันผ่านเด้อครับเด้อ ผมก็บ่ทันได้ผ่านดอกว่า